อ่าสวัสดีวันคริสต์มาสนะคะ Merry Christmas นะคะ อันมื้อนี้แม่ปูก็ยุ่งหมดมื้อค่ะยุ่งแต่เมื่อคืนนี่แหละค่ะกำลังอั่นเตรียมอาหาร อาหารนั่นกินนั่นในครอบครัวกันนะคะก็บ่มีบ่มีไผหลายดอกก็คือคนในครอบครัวน่ะค่ะพ่อของเด็กน้อยสองคนแล้วก็ อ่าพี่ภูมิพี่เพชรปุ๊บปั๊บแล้วก็แม่ปูเป็นหกคน เตรียม แม่ปูแต่ว่าแม่ปูจะไปเฮ็ดอาหารแบบว่าตามอัน เขาเอิ้นหยัง เอ่อ บ่เฮ็ดอาหารตามตามเอ่อ ตามเทศกาลที่เขาเจ้ากินกินในวันคริสต์มาสน่ะค่ะบ่ได้ต้มไข่บ่ได้กินพวกเอ่อพวกปลาดอง หรือว่าพวกแฮม เอ่อพวกอันแฮมแฮมหรือว่าอิหยังย่างจั่งซี้น่ะค่ะแม่ปูก็เฮ็ดง่ายๆกินกันของเด็กน้อยก็จะเป็นมีทบอล ก็คือเป็นอัน เนื้อก้อนนะคะแล้วก็ไส้กรอกแล้วก็แม่ปูก็ต้มมันฝรั่งให้เด็กน้อยแล้วก็เฮ็ดสลัดนำเฮ็ดสลัดกิน อันนี้คืออาหารอาหารหลัก แล้วก็อันของผู้ใหญ่ก็แม่ปูก็เฮ็ดสเต็กกินกันค่ะเพราะว่าพอพี่ภูมิบอกว่าอั่น บ่ต้องกินอาหารยูนดอกมันเขาเจ้าก็เบื่อเนาะค่ะเนาะกินมาตลอดหลายปีแล้ว สิบสิบปีแล้วเขาเจ้าก็สิเบื่อละก็เลยอืม ลงความเห็นกันว่ากินสเต็กกันค่ะเพิ่นก็เลยซื้อเนื้อ เนื้อสันเนื้อสันมาเนื้อสเต็กอะค่ะมา สำหรับอ่าผู้ใหญ่ค่ะ แต่แม่ปูกำลังเลาะเอ็นเลาะหยังออกนิดนึง เนื้อนิ่มเลยค่ะค่ะก็สิเฮ็ดอ่า อาจจะมีย่างซี่โครง ย่างซี่โครงหมู แล้วก็อ่า สเต็ก แล้วก็สลัดสลัด สเต็กนี่ก็กินกับอ่า ผักอ่า ผัดผักค่ะ ให้แม่ปูจะผัดผัก อ่าอาจจะบ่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 ต้มบ่เป็นผักต้ม บ่กินกับมันฝรั่งกินกับผักเอาแล้วก็ซอสนี่แม่ปูก็จะเฮ็ดอ่าซอสพริกไทยดำ ซอสสเต็กนี่เป็นพริกไทยดำนะคะแต่ว่าอ่าผู้ใหญ่ก็สิเริ่มกินก็สิเริ่มกินกันประมาณหลังบ่ายสองอะค่ะเพราะว่าอ่า พอพี่ภูมิเลิกงานบ่ายสองเลิกงานเสร็จแล้วก็ได้ได้มาเลยแต่ว่าแม่ปูเฮ็ดให้เด็กน้อยกินก่อนค่ะตอนนี้เหมือนผู้ลางคนหิวแล้วค่ะเบิ่งดู หิวมากเลย ไปนั่งไปนั่งรอก่อนลูกเดี๋ยวแม่ทำให้กินเสร็จแล้วผู้ลางคน หิวละปุบปับเที่ยวมาลอยเที่ยวมาลอยแตงกวาบะเขือเทศอยู่นี่ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ทำให้อ่ะไปนั่งเรียกพี่ภูมิพี่เพชรมา อืม อืม ใส่ให้ย้อนเพิ่นหิวแล้วเพิ่นเสียงดังหิวแล้วเสียงดังเอิ้นเอิ้นหมู่เสียงดัง แม่ปูกะเฮ็ดให้เด็กน้อยเดี๋ยวแม่ปูเขาจัดการ จัดให้เด็กน้อยก่อนนะคะเนาะเพราะว่าเด็กน้อยก็หิวละ